สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผันวัดอินทารามนะครับ ก็สร้างเมื่อปีประมาณ 2517 นะครับ หน้าตาเหรียญคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆสำหรับผมนะครับ ผมจะสังเกตใบหน้าหลวงพ่อนะครับ มีมิติลึกคมชัดนะครับ แล้วก็ดูสังเกตรอบๆเหรียญนะ ด้านหน้านะครับ ไม่มีผดกากอยู่ตามร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เม็ดตาลึกคมชัดนะ ตรงเส้นคอนะครับ คล้ายๆวงเดือนนะ นี้นะครับ จะคมชัดนะครับ เป็นริ้วๆนะ เกิดจากการปั๊มเหรียญนะ ดูพื้นหลังหลวงพ่อเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับ ด้านหน้านะ ลึกชัดนะครับ มีมิตินะครับ เส้นลายผมหลวงพ่อนะ คมๆนะครับ แบบนี้นะ ร่องตรงบริเวณใกล้กับขอบเหรียญนะ ไม่มีเม็ดผดกากนะ ไล่มาตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ ลักษณะของหูเหรียญจะเป็นแบบนี้นะ หูจะกลมเป็นธรรมชาตินะ รูเจาะไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ ลักษณะพิมพ์ตรงบริเวณหูเหรียญนะ มีมิตินะครับ เป็นธรรมชาตินะ คร่าวๆหน้าเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของฟอนต์ตัวอักษรนะ จะลึกคมชัดมีมิตินะครับ ฟอนต์ของตัวอักษรนะ จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ สังเกตมีเส้นแตก มีเส้นแกะบล็อกตามบริเวณตัวอักษรนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ ผมใช้พิจารณาเก๊แท้ได้นะครับ เหรียญจะเรียบตึงมากๆนะ สังเกตความเรียบตึงโดยรวมนะ ดูฟอนต์ตัวอักษรนะครับ จะมีมิติลึกชัดนะครับ เอียงดูนะ พื้นหลังหูเหรียญนะครับ จะเรียบตึงนะครับ รูเจาะหูปิ้นๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีรอยคว้าน ไม่มีรอยถอดนะครับ เจาะจากด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ไล่จากด้านบนลงมาเลยนะ ฟันตัดของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผันวัดอินทารามนะครับ มีฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาตินะ แล้วตรงกลางเหรียญนะครับพลิกมาด้านขวานะ มีบั้งฟันแบบนี้นะครับ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จุดสำคัญของผมนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณร่องนี้นะครับ จากหน้าเหรียญพลิกขึ้นมานะครับ มีร่องฟันแบบนี้นะ เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ได้เลยนะครับ ในเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อผันนะ ก็ไล่ดูลักษณะฟันตัดนะ จะมีเต็มใบสลับกับเป็นตัดฉีกขาดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผันวัดอินทารามนะครับ พี่ท่านใดมีนะส่งมาหาผมได้นะครับ มีแบบนี้นะ Line ID @tay5051 นะครับ ผมเต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ ตอนนี้ราคา drop ลงมาพอสมควรนะ อยู่หลักพันต้นนะครับ เหรียญหลวงพ่อผันนะ ต้องเป็นสภาพสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ท่านใดมีนะ ค้นเจอนะครับ นึกถึงผมนะ ส่งมาหาผมได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ ผมเต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ